หลายๆคนนะคะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าสิงคโปร์นะคะคือหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวชั้นนำของโลก แต่หลายๆคนก็อาจจะมีคำแย้งอยู่ในใจนะคะว่าเกาะเล็กๆอย่างสิงคโปร์เนี่ยมีอะไรดึงดูดนะคะให้ผู้คนจากทั่วโลกมาเยือนได้ตลอดทั้งปี และถ้าคุณเป็นนักธุรกิจนะคะ คุณจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าสิงคโปร์นะคะเป็นดินแดนสวรรค์ของการติดต่อธุรกิจที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าสิงคโปร์เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะที่มีนวัตกรรมทางด้านการเงินและการลงทุนทันสมัยอีกจุดหนึ่งของโลกนั่นเองค่ะ และหลังจากเหตุการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะที่ทำให้หลายๆประเทศนะคะอาจจะต้องมีการปิดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือว่าการเดินทางนะคะ แต่วันนี้เองนะคะ เมื่อเหตุการณ์เริ่มคลี่คลายลงบ้างนะคะ ก็เริ่มมีการผ่อนปลนมาตรการเกี่ยวกับความปลอดภัยด้านสุขภาพ และอีกหนึ่งกลยุทธ์หลักที่จะ move on ประเทศนะคะ หลังจากวิกฤตการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะ สิงคโปร์มีกลยุทธ์หรือว่ายุทธศาสตร์สำคัญนะคะ ในการสนับสนุนธุรกิจเกี่ยวกับ ไมซ์ หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับการประชุม การจัดนิทรรศการ และการท่องเที่ยวพักผ่อนเพื่อธุรกิจนะคะ หรือที่เรียกว่ากลุ่ม Business Traveler นั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะเราก็มาที่นี่นะคะในฐานะของ Business Traveler นะคะ ซึ่งมีนิทรรศการสำคัญนะคะ จัดขึ้นที่นี่นั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวกี้จะพาไปอัปเดตสถานการณ์ เป็นอีเวนต์แรกๆเลยนะคะ ที่มีการจัดขึ้นนะคะ หลังการเปิดประเทศจากวิกฤตการณ์โควิด นั่นก็คือ Blockchain Festival นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้กี้พามาเช็คอินกันนะคะว่าเกี่ยวกับวงการ Blockchain นั้นมีอะไรอัปเดต หรือว่านวัตกรรมนี้มีอะไรอัปเดตกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ เราไปลุยกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กี้อยู่ที่งาน Blockchain Festival นะคะ ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์แรกนะคะ ที่เกี่ยวกับนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีนะคะ ที่จัดขึ้นในสิงคโปร์หลังจากที่มีการเปิดประเทศจากวิกฤตโควิดนะคะ ซึ่งงานนี้ก็สามารถดึงดูดนะคะ นักลงทุนหรือว่าคนที่สนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะ ได้มาอัปเดตกันนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในงานนะคะว่า เทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้างนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากคริปโตเคอเรนซีที่เรารู้จักเนาะ วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตความคืบหน้าของเขากันนะคะ ว่ามีอะไรใหม่บ้าง เดี๋ยวเราไปเช็คกันในงานนะคะ ซึ่งภายในงานนะคะทุกคนจะมีแบบว่า ticket ในการเข้างานหลาย rate อยู่เหมือนกันนะคะ มีตั้งแต่ตั๋วฟรีนะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาอัปเดตเกี่ยวกับ นวัตกรรมเกี่ยวกับ Blockchain นะคะ ซึ่งจะมี Exhibition ให้เราได้ชมฟรีนะคะ แล้วก็ถ้าคุณจ่ายราคาตั๋ว ticket ที่แพงขึ้นนะคะ คุณก็อาจจะได้สิทธิ์แบบว่าเข้าไปฟังสัมมนานะคะ หัวข้อต่างๆที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เขาอัปเดตมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็มีตั๋วอยู่หลาย rate เหมือนกันรวมถึงตั๋วของ วี ไอ พี ด้วยนะคะ ซึ่งคำว่า วี ไอ พี ก็น่าจะมีอะไรที่แบบว่ามากกว่าตั๋วอื่นๆนั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็ อาจจะพาชมในโซนของ Exhibition เนาะเดี๋ยวไปอัปเดตกันดีกว่า แล้วก็บูธแรกที่กี้เจอนะคะก็คือตัวของ Bybit นะคะ ซึ่งเขามี Product ที่น่าสนใจมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าคุณรู้จัก Binance หรือว่า Bitkub ที่เป็นกระดาน Exchange นะคะ ชื่อดังของบ้านเราแล้วก็ของโลกเนี่ย ซึ่ง ก็ Product ที่น่าสนใจนะคะ ที่กี้เข้าไปเช็คข้างในแล้วนะคะ ก็คือตัวของ เอ่อเขามีผลิตภัณฑ์ Spot นะคะ ซึ่งเป็นการ เปลี่ยนตำแหน่งนะคะของตัวที่เป็นเทรดนะคะ Product Spot นะคะที่กี้รู้สึกว่ามันน่าสนใจ เพราะว่าไอ้ตัว เวลาเราเทรดนะคะ เราจะมีการ pairing กันระหว่าง Cryptocurrency กับ ตัวของเอ่อ Stablecoin นะคะ อย่าง ยู เอส ดี ที อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าการเทรดแบบ Spot นี่จะคล้ายๆกับว่าเวลาที่เราเข้าไปเทรดในผลิตภัณฑ์ของตัวกระดาน Exchange นะคะ มันจะคล้ายๆกับว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราเทรด Ethereum กับ ยู เอส ดี ที อย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าราคามันเป็นขาลง เราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวของ Ethereum ไปอยู่ข้างหลังและเอา ยู เอส ดี ที มาอยู่ข้างหน้าก็ได้ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งมันจะเป็นการ hedging คล้ายๆลักษณะอย่างนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจ Product แบบนี้ก็ลองลองเข้าไปศึกษาข้อมูลดูได้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่กี้สนใจคืออันนี้นะคะ Derivative Trading ของเขาก็จะมีตัวของเอ่อ Copy Trade Copy Trade ของเขาจะมี Copy Trading ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์ทางเลือกหนึ่งให้กับนักลงทุนนั่นเองนะคะ ส่วนตัวอื่นๆก็จะคล้ายๆกับกระดาน Exchange ทั่วไปเลยนะคะ ก็ลองเข้าไปดูข้อมูลของ Bybit ดูได้นะคะ เขาก็เป็นกระดาน Exchange นะคะที่ติดอันดับต้นๆนะคะของกระดาน Exchange ที่มีให้เราเทรดได้นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกเทคโนโลยีหนึ่งนะคะที่เราจะสามารถใช้ประโยชน์จาก Blockchain ได้นั่นก็คือโลกของ Virtual World นะคะ อย่างที่เรารู้จักก็คือโลกของ Metaverse นั่นเองนะคะ ซึ่งบริษัทเหล่านี้หรือว่าคนที่มาออกงานเหล่านี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นเหมือนกับทีม Back End หรือว่า Developer นะคะที่ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นะคะมาช่วยในการเปลี่ยนนวัตกรรมนะคะ ผู้พัฒนาเหล่านี้นะคะ จะเป็นคนที่คิดค้นหรือว่าพัฒนานวัตกรรมนะคะ ที่ใช้ประโยชน์จาก Blockchain นะคะ เพื่อที่จะเอามาพัฒนาสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันให้ดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะด้าน Supply Chain ด้านการ Transfer นะคะต่างๆ หรือว่าโลกของ Virtual World หรือว่าโลกของโลกเสมือนจริงหรือ Metaverse นั่นเองค่ะ Okay, you are developer.
Yeah, we are developers. We provide we provide blockchain solutions.
Oh, okay. I have I have a question.
Yeah.
Uh, between uh, Web two and Web three, what is different thing?
Okay. There are many differences, but uh, to specify one difference, uh, you know, quite uh, quite strongly is uh, decentralization and transparency.
ก็นวัตกรรมที่เราสัมผัสได้นะคะที่เห็นภายในงานนะคะ ก็คือการมาของ เว็บ ทรี นะคะ ก็คือ solution ใหม่ในการที่เราจะพัฒนาจากยุคของ Web ทู นะคะ ไปเป็น เว็บ ทรี นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยหลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินว่าเขาทำกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรนะคะ ก็คล้ายๆกับว่าสิ่งที่ต่างระหว่าง เว็บ ทู กับ เว็บ ทรี ก็คือหลักๆแล้วการเอาเอ่อการเกิดขึ้นของ เว็บ ทรี ก็คือเหมือนกับเอาเทคโนโลยี Blockchain นะคะมาช่วยพัฒนานะคะ ให้มันเปลี่ยน solution หรือว่าเปลี่ยนจาก เว็บ ทู ไปเป็น เว็บ ทรี นั่นเองนะคะ ซึ่ง Product ที่มันจะเห็นได้ออกมาจากการใช้เทคโนโลยี Blockchain ก็อย่างเช่นของช่วยให้เรื่องของ Supply Chain นะคะ หรือว่าเรื่องของการเอ่อ transfer โดยเฉพาะเกี่ยวกับวงการของการเงินนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เอ่อเกิดการเหมือนกับ transfer สิ่งต่างๆ หรือว่าข้อมูลเหล่านี้ได้รวดเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ หลังจากที่เข้าไปเดินดูหลายๆบูธหรือว่าดูข้อมูลต่างๆแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วยังเป็นคล้ายๆเดิมนะคะ ก็คือคนที่มานำเสนอเกี่ยวกับเทคโนโลยี Blockchain ส่วนใหญ่ยังเป็นกระดาน Exchange แล้วก็คริปโตเคอเรนซีอยู่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันแปลกใหม่เหมือนกันนะ แล้วก็แตกต่างออกไปนะคะ ก็คือ หลายๆบริษัทหรือว่าหลายๆบูธนะคะ เขานำเสนอเกี่ยวกับตัวของ Developer เพื่อที่จะพัฒนาก้าวไปสู่ เว็บ ทรี นั่นเองนะคะ หรือว่าการมาของ เว็บ ทรี นั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนว่าตอนนี้เขาเริ่มเน้นตัวของ เว็บ ทรี แล้ว หลายๆคนอาจจะงงนะคะว่ามันคืออะไร กี้ก็งงเหมือนกัน กี้ก็เลยเข้าไปสอบถามข้อมูลของผู้ที่เป็น Developer นะคะ ก็ได้ความประมาณว่าเขาจะใช้เทคโนโลยี Blockchain นะคะ ในการพัฒนาจาก เว็บ ทู ไปเป็น เว็บ ทรี นะคะ เพื่อที่จะให้การทำงานหรือว่าการ transfer ข้อมูลต่างๆมันง่ายแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะ Product นะคะที่เขาบอกว่าถ้าใช้การพัฒนาจากเป็น เว็บ ทรี ในการใช้ Blockchain ช่วยนะคะ Product หลักๆเลยก็แน่นอนอยู่แล้ว Cryptocurrency Supply Chain นะคะ แล้วก็ตัวของโลกของเอ่อ โลกเสมือนจริงหรือว่า Virtual World อย่าง Metaverse นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น Product ที่เขาเอามานำเสนอส่วนใหญ่ก็ยังเป็นพวกของ GameFi DeFi แล้วก็ธุรกิจ Entertainment นะคะ เพราะว่า Metaverse เนี่ยมันสามารถช่วยทำให้เราเอ่อเห็นภาพในโลกของ Virtual World ได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ และอันนี้คือสิ่งที่เราอัปเดตได้นะคะจากในงานนะคะ แล้วก็เหล่านักลงทุนนะคะที่เข้ามาร่วมในงานส่วนใหญ่นะคะ เขาก็คงจะมองหาคล้ายๆกับเรานี่แหละว่า ตัวของเทคโนโลยี Blockchain เนี่ยมีอะไรใหม่ มีอะไรอัปเดต แล้วก็ความคืบหน้าของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ โอกาสในการลงทุนของเขาเนี่ยยังเป็นที่แบบ เหมือนเดิมที่เป็นคอนเซปต์ของเขานะคะว่าเทคโนโลยี Blockchain จะมาช่วยเปลี่ยนชีวิตของเราให้มันง่ายขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่นักลงทุนมองหานั่นเองค่ะ หนึ่งในกลยุทธ์หลักของสิงคโปร์นะคะสำหรับด้านการท่องเที่ยวหลังจากเปิดประเทศหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า คือการดึง Business Traveler นะคะเข้ามาในประเทศให้มากขึ้น หรือว่าการส่งเสริมธุรกิจ ไมซ์ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะคะของสิงคโปร์เลยนะคะที่หลังจาก New Normal ยุค New Normal เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่นะคะสิงคโปร์เขาจะเน้นให้ อำนวยความสะดวกทุกๆอย่างเลยให้กับคนที่เป็น Business เอ่อ Traveler นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เมืองนี้นะคะหรือว่าที่นี่นะคะมีทุกอย่างครบให้กับนักธุรกิจแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ต้องการจะมาพักผ่อนด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่คือดินแดนนะคะของไมซ์นั่นเองค่ะ